ไม่ได้โกหกครับ
อืมกี่แล้ว
พลิกขึ้นพลิกขึ้นพลิกขึ้นข้างขึ้น
ดูดิ
นี่ครับผม หงายท้องขึ้นอีกเออ
เฮ้ยทำไมมันทะลุเงี้ย ท้องทะลุเลยเนี่ย
เออ
โดนแทงเมื่อกี้
เออดูดินี่ครับเงี้ยงไม่มีครับ ของแท้ครับไม่ได้ทำครับ
ดูไอ้นี่ก็หายาก
เอาด้านข้างนี้ด้านข้างนี้นึง อืมดูดูครับดู ไม่มีเงี้ยงจริงครับเนี่ย
อืม
ไม่มีครับไม่มี มันปลาพิการหรือไงครับหรืออะไรไม่รู้ รู้สึกว่าไม่มีเงี้ยงจริงครับเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอครับ ปลาดุกไม่มีเงี้ยง นี่ครับ
อ้วนตึ๊ก
เห็นไหมครับผม
ปลาช่อนหรือปลาดุกอย่างเนี้ย
เคยเห็นบอกครับผม นี่ครับ น้องเขาไม่มีเงี้ยงครับ ไม่ได้ขี้ตัวเลยครับบ่มีอีดีครับ นี่ครับนี่ โล้นเลยครับนี่โล้นเลยครับ เป็นมาแต่กำเนิดครับ
ไม่ใช่มันโดมันกัดกันนะฮะ
นี่ครับไม่นี่ไม่มีครับท่านี้ก็ไม่มีครับ ประหลาดมากครับผมไม่เคยเจอครับ
ไม่ใช่มันกัดกันจนเงียงขาดเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว